วันนี้ครับเราจะไปเที่ยวรีวิวที่โป่งลึกบางกลอยเพชรบุรีนะครับแก่งกระจาน เพราะว่าเป็นสถานที่ ท่องเที่ยววิถีชาวบ้านนะครับวันนี้เราก็ออกจาก pattaya นะครับก็มุ่งหน้าไปก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับไปเจอกันที่เพชรบุรีนะครับ ผีเสื้อนะครับผีเสื้อ ผีเสื้อนะครับไม่ต้องกลัวครับไม่หลอกนะครับนี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับนี่แค่ตรงนี้ครับตรงน้อยครับ เขาบอกจะมีเยอะกว่านี้อีกนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาชั่วโมงกว่าๆก็ยังไม่ถึงนะครับแต่ว่าเราก็เจอเซเว่น ร้านบ้าน ป้าหนูครับเปิดตลอด24 ชั่วโมงนะครับเหมือนยิ่งกว่าเซเว่นนะครับ นี่นะครับยังไม่มาสักช่องครับร้านค้าป้าหนู น้ำปลาไหมครับน้ำปลาเดี๋ยวทาตัวด้วยนะเอาทาหน้าเลยนะ สู่โปร่งลึก เป็นธรรมชาติ ล่องแพนะครับ นี่สะพานอะไรนะครับ
เป็นสะพานแขวนเชื่อมกันระหว่างสองชุมชนสองหมู่บ้าน ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นที่เราเดินมาก็เป็นชุมชนโป่งลึก ด้านนี้ก็จะเป็นบางกลอย
อือฮึ
เป็นกะเหลี่ยง
อือฮึ
คือกะหล่างปากากยอ
อือฮึ บ้านปางกลอยนะครับ ยินดีต้อนรับ นี่ก็จะเป็นบ้านนะครับบ้านก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้นะครับยกสูง แล้วก็จะอยู่ที่บ้านนี้กำลังสร้าง นี่กินอะไรครับ ส้มตำนะครับ มีปลาร้าด้วยครับเป็นตัวเลยครับ สวยเท่าไหร่นะ300
350
350ครับว่าพี่ แกะนี้หรือว่ามีใหม่
เกะออกค่ะ
แกะออก
ขอเอาแสงแสงเสื้อไว้
อุดหนุน
แวะซื้อของฝากกันเป็นกระเป๋
โดนนะฮะ
าสวยๆนะครับจาก
จริงผู้หญิงใช้ใช่ไหม
ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้ค่ะ
ชุมชนบ้านบางกลอยนะครับผม นี่ครับผอ.เราได้ละ1ผืน1ชิ้นนะครับ
ไม่ ต้องกัน ใส่
บก.เราก็ได้อีก 1ชิ้นนะครับ
โลกร้อน ลดโรคเลอะ
เท่เลยครับ
ครับเท่นะครับใส่โทรศัพท์ก็ได้นะครับ
ใช่ใช่
ผ้าก็ดีนะครับ ลองดูนะครับทำไมเขาถึงมีไฟใช้เพราะนี่ครับ โซลาร์เซลล์ครับ โซลาร์เซลล์ ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ จริงๆก็มีโรงเรียนฝั่งนู้นนะครับก็ค่อนข้างใหญ่ วันนี้เป็นศูนย์ฝึกวิชาชีพ นี้ทุกบ้านก็จะมีครับโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์ที่ให้ กำเนิดไฟฟ้านะครับ ไก่ครับไก่ อ้าวไม่ขี่อ่ะ ฮะ โอ้โห สวัสดีครับเราเดินตลอดทางนะครับเขาก็จะหวัดดีทุกบ้านเลยนะครับ ถือว่าเป็นประเพณีที่ดี
ว่าเด็กเยาวชนทำแบบเนี้ยคนมาเยือนเนี่ยเป็นเสน่ห์เลยนะ
สู่แดนเปอร์โพงแม่น้ำพิพีที่ทำการผู้ใหญ่บ้านไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับแต่ก็ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนี่ครับกาแฟสดออร์แกนิกเดี๋ยวเราจะไปกินกันนะครับว่ากาแฟที่นี่ สุดเลยยังไง
กี่กิโลแล้วกว่าพี่เล็ก
นี้ครับเรามาดูว่าเราจะได้อะไรมา
กี่กิโลแล้ว
พร้อมเราจะลองกินกันนะครับ
มันตาตาแล้ว
ว่าอร่อยเปล่า
อู้ได้ก่อน
ฮึบ
เรียกทุเรียนอะไรนะครับนี่
ไม่ใช่ขนุนปลอมมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุเรียนสายพันธุ์ไหนครับ
อันนี้ทุเรียนแท้ไม่ใช่ขนุน
หมอนทองจ้ะ
หมอนทองหมอนทองอะไรนะหมอนทองบางกลอยอ่ะหมอนทองโป่งลึก
หมอนทองโป่งลึกค่ะ
ทางลำบากยอดทุเรียนใช่ไหม
ฮึบ อืม
เหลืองทองอลาม
พอ
เปลือกบางเปลือกบาง
ยังไม่เละเนาะ
บอกว่าต้
เราต้องลองดูนะครับ
องรีบกินฮะ เดี๋ยวมันจะงอมไปกว่านี้
ว่า หากินยากนะครับ เขาบอก เขามีอยู่ลูกเดียว ไม่ได้หากินได้ง่ายๆ
จองไว้บางทีก็ลอกแย่งกิน
เหนียวกรุบ
มัน
อร่อยอร่อย อร่อยครับ ทุเรียนออร์แกนิกนะครับ
ต้องถือลูกใหญ่ๆ
ออร์แกนิกก็คือไม่มีสาร อร่อย
อร่อยครับ
อร่อยจริงครับ
อันนี้คือหัวข้างล่างก็ได้
อันนี้ต้องไปปรุงไหม
ขอบคุณครับ
พาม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 
อันนี้น้ำพริกตารุยนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้แกงหยวกใส่หมู อาหารพื้นบ้านแล้วนะคะ
แกงหยวกใส่
อันนี้ไข่นี่เราเสริมให้ แล้วก็ทอดมันหัวปี แกงปลาทอดแม่น้ำทอดค่ะ แล้วก็น้ำจิ้ม อันนี้ผักกินกันนี้นะ
น้ำพริกชื่ออะไรนะ
น้ำพริกตารุวีค่ะ
ตาระวี
ปลานะคะ ใช้ปลาทำปลาในแม่น้ำเราเนี่ย
อ๋อ
ไข่ปลาร้าไหมไม่ใช่
กะปิปลา
ปลาสดปลาทอดปลาปีปลา
กะปิปลาทำที่นี่ เราทำกินเอง
ไม้นะครับ อีจานะครับลองใบตอง
จากสารจากสาร
จากสาร เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับกับข้าวเดี๋ยวตามเลย นี้เราก็จะไป ล่องแพกันนะครับ เพราะว่าเป็น แหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับที่ ได้ทำขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นแพ อย่างเงี้ยครับผม น้ำใสมาก ครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเราก็ต้องใส่เสื้อชูชีพ กิโลหนึ่ง
โอ้โห มีหินด้วย ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่เปียกนะเปียกแน่นอนครับผม
นี่เราก็ กำลังกลับ pattaya แล้วนะครับ ก็ วันนี้ที่เพชรบุรี หลาย ๆ อย่างครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวครับ ติดใจทุเรียนครับ อร่อยมากครับ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ อย่าง บรรยากาศธรรมชาติที่ไม่เหมือนกับ pattaya ครับ วันนี้เราก็อยากย้อนเวลาไปอยู่กับธรรมชาติบ้าง เดี๋ยวทริปหน้าเรามีอะไรต่อเดี๋ยวเราตามดูกันนะครับ